สวัสดีครับ คอนเทนต์ในคราวนี้คือมา อวยพรปีใหม่กันนะครับและในหัวข้อพระชุดประหยัดแต่ใช้ได้ผลนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ครับพระชุดประหยัดที่ผมแนะนำนะครับ ท่านหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วชุดนี้เป็นชุดจ็อกกิ้งของผมนะครับแต่จริงๆใช้ได้ตลอดกาลนะครับก็คือ องค์ที่1นะครับคือพระ25พุทธศตวรรษนะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับราคามูลค่าก็เฉลี่ยประมาณ 1,000 บาท นะครับพระ25พุทธศตวรรษท่องเที่ยวทั่วไทยประสบการณ์โชคโชนแล้วราคาถูกแถมเก็บเป็นทรัพย์สินได้ด้วยนะครับองค์ที่2ครับเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าท่านมีกำลังก็ใช้เม็ดแตงปี06และ08นะครับสภาพหย่อนสวยก็อยู่ในประมาณหลักพันนะครับแต่ถ้าสวยก็อาจจะหมื่นกว่านะครับตามกำลังแต่ถ้าท่านมีไม่ถึงก็เอาปีใหม่หน่อยครับปี30กว่าแต่ขอให้ออกวัดช้างให้นะครับ อันนี้นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ที่ท่านเชื่อมั่นศรัทธาแล้วแต่ส่วนตัวของแต่ละบุคคลของทุกๆท่านนะครับเอามาใส่เป็นองค์ที่3นะครับท่านก็จะได้ชุดประหยัด ชุดมั่นใจท่องเที่ยวทั่วไทยท่องเที่ยว เนื่องในโอกาสปีใหม่2566นี้นะครับหยุดปีใหม่นะครับใช้ชุดนี้ได้เลยประหยัดนะครับก็ใส่สร้อยสแตนเลสนะฮะเส้นหนึ่ง200-300 บาท 400-500 บาทแล้วมั้งครับตอนนี้นะครับก็ประหยัดดีนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับก็ขออวยพรปีใหม่นี้นะครับเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า 2565 และปีใหม่ 2566 นะครับขออวยพรให้กับ FC ทุกท่านนะครับและท่านผู้เข้ามาชมนี้นะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับ อวยพรขอให้ท่านและครอบครัว มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครอบครัวดีครอบครัวสมบูรณ์หมดหนี้หมดสินเงินทองเหลือกินเหลือใช้ เฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภณบัดนี้สาธุสวัสดีครับสวัสดี